เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บก.ควบคุมพลพัฒนาหนึ่ง ได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรม ประชารัฐร่วมใจ พัฒนาบางแพ ด้วยการกำจัดวัชพืช และผักตบชวา โดยมีความร่วมมือกันทั้งสองส่วนราชการ เอกชน ประชาชน อาสาสมัครในพื้นที่ อาทิ อำเภอบางแพ สถานีตำรวจภูธร นักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สิบหก กองพลพัฒนาที่หนึ่ง โดยกรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ ประชาชนในตำบลหัวโพ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ณ คลองหัวโพ หมู่สาม ตำบลหัวโพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นการเปิดทางระบายน้ำสำหรับบริหารจัดการน้ำให้ประชาชน เพื่อเป็นพื้นที่รับน้ำในฤดูแล้ง และเป็นการระบายน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังในห้วงฤดูฝน ตามนโยบายของผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อย คน โดยมีพันเอกกิติคงหอม รองเสนาธิการกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ร่วมกิจกรรม รวมระยะ สามร้อย เมตร โดยมีแผนจะดำเนินการจำนวนทั้งสิ้น สองพัน เมตร แล้วเสร็จในสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า